สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันศุกร์นะคะ ก่อนไปทำงานนะคะลลยาก็จะมาให้อาหารน้องๆก่อนนะคะ อันนี้เปลี่ยนน้ำเพิ่งเสร็จนะคะ น้องๆก็จะตาใสแป้วนะคะ อันนี้คือคือพ่อพันธุ์นะคะ ที่ขุนไว้จะไปให้พ่อจรที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ หนึ่งร้อยคู่นะคะ อันนี้เป็น ตัวพ่อพันธุ์นะคะ แม่พันธุ์จะอยู่อีกบ่อหนึ่งนะคะ แม่พันธุ์ก็จะตัวใหญ่กว่านี้นะคะ กบที่ฟาร์มกบไฮโซบายละยะละระยาทำไมไม่มีโรคนะคะ เพราะว่าเวลาให้อาหารละระยาจะผสมนะคะ ผสมยารักษาโรค เชื้อแบคทีเรียนะคะ ในอาหารแล้วก็ฮอร์โมนแล้วก็วิตามิน มี สามตัวนี้นะคะ ที่ละระยาผสมทุกครั้ง นะคะ ก่อนที่จะเอาอาหารให้น้องๆนะคะ กบที่ฟาร์มถึงไม่มีโรคนะคะ ไม่ค่อยมีปากแดงปากเปื่อยไม่ ไม่ค่อยมีเลยนะคะ เท้าเท้าแดงอย่างเงี้ยไม่ไม่ค่อยมี นะคะ เพราะว่าเราผสมยารักษาโรคให้น้องกินทุกครั้งไม่ใช่ว่าป่วยแล้วค่อยให้นะคะ เราให้ก่อนป่วยนะคะ เราจะผสมอาหารให้ทุกครั้งเลยนะคะ ท่านใดจะนำไปปรับใช้ที่ฟาร์มของตัวเองก็ได้นะคะ เพราะว่ายารักษาโรคอย่ารอให้ป่วยแล้วค่อยรักษานะคะ ให้กินป้องกันไว้เลยนะคะ ทุกครั้งที่ให้อาหารลาลยาก็จะผสมให้ ไม่ได้ผสมเยอะนะคะ ให้นิดเดียวนะคะ ให้นิดเดียว ผสมคู่กับวิตามินแล้วก็ฮอร์โมนบำรุงนะคะ อันนี้คือ เคล็ดลับของฟาร์มกบไฮโซบายลาลยาค่ะ